ไปข้างบนกัน
ไปเลยไปด้วยกัน
เอ๊ะ
แอนนา
ฮะ
ฮะ
ได้รอข้างบนนะ
ไปเลยไปเลยโอเค
โอเคโอเค
ทำไมฉันลืมของเหรอ
รู้ไหมว่าฉันเป็นตำรวจ
รู้ค่ะ
เธอจะอยู่กับใครอยู่กับคนที่มีรอยสักก็ไม่เป็นไรมันสิทธิ์ของเธอ คบคนดีๆหน่อยอย่าเสพยากับคนพวกนั้นหรือว่าฉันโง่เหรอถ้าจับเธอได้นะ
ใครบอกว่าจะเสพยา เพื่อนฉันอะซื้อยาเส้นมาจากยูนาน เราจะขึ้นไปสูบบุหรี่ม้วน คนที่มีรอยสักอาจจะไม่ใช่คนชั่วคนที่ใส่เครื่องแบบก็อาจจะไม่ใช่คนดีเมื่อไหร่คุณจะเข้าใจสักทีสารวัตรเซิน
ไม่ต้องมาสอนฉัน ที่นี่มีทุกแบบซับซ้อนมากเข้าใจผิดแปลกตรงไหน
โรงแรมหนุ่มสาวเนี่ยเทียบกับที่ฉันเคยอยู่มันคือโรงแรม5 ดาวเลยนะอีกอย่างฉันรู้จักดูแลตัวเอง
อย่าฝืนเลยดูแลตัวเองได้คงไม่ต้องตามฉันมาช่วย
ดูแล้วค่ะขอบคุณค่ะพระถังซัมจั๋ง
รู้ว่ายังไง
ละ
ย้ายบ้าน นี่จะช่วยเต็มที่เลยถ้าจะช่วยหาที่ดีๆให้ช่วยเธอย้ายบ้านเอาเป็นว่าก่อนที่จะย้ายออกถ้ามีปัญหาให้โทรหาฉันเลยโอเค
ได้ค่ะ คุณพูดเองนะขอบคุณสุดซึ้งเลย บ๊ายบาย